สวัสดีครับ เพื่อนๆผม WatcharinDIY ครับ ครับก็ได้ห่างหายจากเพื่อนๆนะครับ ในช่องของ WatcharinDIY ไปสักระยะหนึ่งนะครับครับ ก็คิดถึงเพื่อนๆทุกๆท่าน เช่นเดิมนะครับเพื่อนๆครับครับสำหรับวันนี้ก็ WatcharinDIY นะครับก็ได้ทำการเปิดช่องใหม่นะครับ ก็จะเป็นช่องของ WatcharinDIY New นะครับข้างหลังจะมีคำว่า New อีกหนึ่งตัวนะครับครับให้เพื่อนๆติดตามรับชมนะครับ เกี่ยวกับสาระนะครับงานก่อสร้าง ต่างๆนะครับ ในช่องของ WatcharinDIY นะครับครับก็ขอ เอฟ ซี ของ WatcharinDIY และ เพื่อนๆที่เข้ามาติดตามใหม่นะครับ เข้ามารับชมได้ในช่องของ WatcharinDIY New นะครับ เพื่อนๆครับครับสุดท้ายนี้ก็หลังจากได้บอก ข่าวกันไปแล้วนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกท่านนะครับโชคดีมีความสุขมากๆนะครับ แล้วก็พบกันในช่องของ WatcharinDIY New นะครับ เพื่อนเพื่อนครับ